สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ พบกับดิฉันนะคะในรายการรอบรั้ววิทยาลัยชุมชนนราธิวาสค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมไปที่นี่เลยค่ะ ไปที่โครงการจิตอาสาของน้องๆหน่วยจัดการศึกษาอำเภอสุไหงโกลกค่ะ น้องๆเขาจะไปทาสีกันที่โรงเรียนตาริกาบ้านกูวานะคะ แล้วก็จะไปพูดคุยทั้งโต๊ะอิหม่ามแล้วก็นายกอบตกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เราจะไปสัมภาษณ์น้องๆนักศึกษาด้วยนะคะ ถึงความรู้สึกที่วันนี้ได้มาทำโครงการค่ายจิตอาสาค่ะ ตามไปเลยค่ะ
พ่อวันนี้ทำอะไรทานคะ
แกงฮังเลที่ลูกชอบไง
พ่อคะ นี่ลูกรับปริญญาหนู เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
อืมพูดเรื่องเรียนจบก็ดีแล้ว อาทิตย์หน้าเนี่ยพ่อให้คนจัดโต๊ะทำงานไปที่โรงเรียนของเราแล้วนะ
พ่อคะ หนูได้บรรจุครูที่สตูลแล้วค่ะ
อืม ทำไมไม่สอนที่โรงเรียนของเรา
ที่นั่นเขาต้องการครูมากกว่า
พ่อเลี้ยงแกมาหวังว่าจะให้ช่วยดูแลโรงเรียนของเรา
พ่อพูดเหมือนพ่อไม่ใช่ครูอะ
ปีกกล้าขาแข็งแล้วนี่ จะทำอะไรก็เชิญ
พอเมโลแปลว่า
หูแกเป็นอะไรอะวันนี้เลยหน้าซีดๆนะ
เมื่อวานโดนฝนนิดหน่อยอะค่ะ สงสัยจะมีไข้
ไปพักสักหน่อยดีไหมคะครู
งั้นต้องขอตัวก่อนนะคะ โอ๊ยพ่อเจ็บ
ดูสิไม่รู้ไปติดใครมา
พ่อพ่อมาเร็วๆนะหนูกลัว
สวัสดีค่ะพ่อ
หนูคิดถึงพ่ออะ
หากเธอท้อแท้ฉันยังอยู่
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
หากแม้ไม่เห็นฉัน
มีอะไรให้พ่อช่วยไหม
จงโปรดรู้ไว้ว่าเธอใช่อยู่คนเดียว
เดี๋ยวสงกรานต์หนูกลับไปนะคะ
แล้วเจอกันนะลูกนะ
เครือข่ายที่เชื่อมั่นได้เสมอ
อำนวยการวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสนะครับ เพื่อออกมากล่าวให้โอวาทให้กับนักศึกษาของเราในวันนี้นะครับ ที่จะทำค่ายจิตอาสานะครับ แล้วก็ให้
สองสามงานก็แบ่งกันนะครับ แล้วรถก็ไม่ค่อยจะมีด้วยก็ก็เลยได้รถ ที่ทาง วิทยาลัยซึ่งเป็นรถ รุ่นเก่า <laughs> มาส่งผมวันนี้ <laughs> ครับก็ยินดีมากนะครับ ยินดีมากจริงๆ ผมไม่นึกเลยว่า ทาง ท่านนายก ท่านผู้นำศาสนา ท่านผู้นำหมู่บ้าน ท่านคณะกรรมการนะครับและผู้มีเกียรติทุกท่านจะให้การสนับสนุนนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนมากขนาดนี้นะครับ แม้แต่ คนที่ขับรถมาเมื่อกี้เขาก็บอกโอ้งานนี้ใหญ่มากเลย เพราะเราเคยไปมานะครับที่หลายแห่ง ก็จะมีนักศึกษากับ ชาวบ้านไม่มากนักนะครับ แต่ที่นี่ นะมีทั้ง ผู้สนับสนุนทางด้าน ศิลปะดนตรีนะครับมาแสดงให้พวกเราได้ชมด้วยนะครับก็คิดว่าการฝึกการอยู่ค่ายอาสาพัฒนาของนักศึกษารุ่นนี้ คงจะเป็นสิ่งยืนยันว่าชุมชน ยังให้การสนับสนุนยังให้การช่วยเหลือและให้การดูแลพวกเราอยู่นะครับนักศึกษารุ่นน้องครับ นักศึกษารุ่นน้องวันนี้ก็อาจารย์ได้พามาสังเกตการด้วย ก็ดูไว้บ้างนะครับดูไว้เป็นแนวทางเพราะเมื่อถึงวันนั้นเราก็จะต้องมีกิจกรรมอย่างนี้เช่นกัน นะครับ ความร่วมแรงร่วมใจของท่านทั้งหลายนั้นทางวิทยาลัยชุมชนต้องขอขอบคุณและขอจารึกไว้ในจิตใจของผมนะโดยเฉพาะผมผมก็อยู่อยู่เป็นเป็นผู้บริหารฝ่ายบริหารก็อยู่เหมือนกับท่านนายกกันแหละครับผมอยู่เป็นวาระนะครับ ก็มีเวลาประมาณสิบเดือนก็จะหมดวาระ นะครับ <laughs> แต่ว่าก็จะต้องทำงานไปจนถึงวันสุดท้ายเพราะผู้บริหารวิทยาลัยชุมชนนั้นมาจากการสรรหาไม่ใช่อยู่ประจำตลอดนะครับมาจากการสรรหาจากคนภายนอกก็ได้ผมเป็นข้าราชการที่เกษียณอายุแล้วครับอดีตเป็นศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขตหนึ่งเกษียณอายุมาประมาณห้าปีแล้วนะครับ ก็มาอยู่ที่วิทยาลัยชุมชนประมาณสามปี ก็เหลือเวลาประมาณอีกหนึ่งปี แต่ก็คิดว่าจะ ถึงแม้ว่าจะพ้นวาระไปแล้วก็คิดว่าคงจะไม่ไม่คงจะไม่ไปไหนคงจะยังยังมีส่วนสัมพันธ์กับวิทยาลัยชุมชนอยู่ไม่ว่าในฐานะใดฐานะหนึ่งและก็ยินดีด้วยนะครับที่ นักศึกษาวิทยาลัยชุมชน เป็นทางเลือกที่ ไม่มีทางเลือกใดอีกแล้วนะครับที่ดีไปกว่านี้สำหรับคนที่หมดโอกาสทางการศึกษาท่านต้อยหม่ำครับเพราะฉะนั้นทุกคนนะครับที่ไม่มีโอกาสที่จะไปเรียนต่อวิทยาลัยชุมชนยังรับสมัครอยู่จนถึงวันที่สามสิบนะครับวันที่สามสิบวันนี้วันที่ยี่สิบ ห้านะครับยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบนะฮะก็ยังเหลืออีกประมาณห้าวันใครที่ยังไม่ไปสมัครนะครับไปสมัครเสีย นะครับที่หน่วยจัดสุไหงโกลกที่โรงที่หน่วยจัดสุไหงโกลกนะครับอยู่หลังโรงเรียนสุไหงโกลก ไม่มีสถาบันการศึกษาแห่งใดอีกแล้วนะครับที่เปิดโอกาสให้อย่างนี้ ค่าเล่าเรียนถูกครับ ถูกมากที่สุดในโลกด้วยผมผมกล้ายืนยัน ไม่มีสถาบันการศึกษาแห่งไหนที่มีค่าเล่าเรียนเพียงภาคเรียนละห้าร้อยบาทนะครับ เป็นสถาบันอุดมศึกษาแห่งเดียวนะครับ นะฮะแต่เราจบ เรียนได้แค่อนุปริญญาแต่เดี๋ยวนี้ก็มีโอกาสที่จะต่อได้เยอะแล้วถ้ารัฐบาลจะช่วยทั้งหมดทั้งสี่ปีห้าปีมันก็คงจะไม่ไหวก็ให้โอกาส ได้เรียนครึ่งหนึ่งของปริญญาครึ่งใบว่างั้นเถอะครับนะฮะก็ยังดีครับ ลองดูว่าถ้าท่านไปเรียนที่ สถาบันมหาวิทยาลัยแห่งอื่นนะครับต้องค่าใช้จ่ายเทอมหนึ่งค่าเล่าเรียนเฉพาะค่าเล่าเรียนนะครับไม่ต่ำกว่าหมื่นบาทนะครับผมว่าอันนี้ห้าร้อยบาทถูกกว่ากี่เท่าครับจบหลักสูตรอนุปริญญาสองปีครึ่ง ค่าใช้จ่ายค่าหน่วยกิตแค่ประมาณ ห้าพัน บาทเองครับ ถ้าไปเรียนมหาลัยเทอมหนึ่งหมื่นบาทครับและค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกเพราะฉะนั้นขอเชิญนะครับเชิญชวนที่ท่านที่ยังไม่ได้เรียน อายุไม่จำกัดนะครับอายุไม่จำกัด อายุเท่าไหร่ก็ได้ถ้าท่านไปเรียนไหวก็เชิญเลยครับเรารับสมัครทั้งนั้นสมัครไว้ทั้งนั้นเรียนเพื่อรู้เพื่อพัฒนาไม่มีเครื่องมือใดๆอีกแล้วนะครับ ที่จะวิเศษสุดเท่ากับการศึกษา การศึกษาเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาคนครับไม่ว่าการศึกษาด้านใดๆนะครับไม่ว่าจะด้านสามัญด้านศาสนาก็เป็นสิ่งที่ช่วยพัฒนาชีวิตคนทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ผมไม่อยากจะรบกวนเวลานะบางคนก็เบื่อแล้วใช่ไหมน้องๆหนูๆที่จากโรงเรียนตาดีกาก็มาร่วมด้วยโอ้มันเป็นภาพที่คงจะประทับใจไปอีกนานนะครับสำหรับวันนี้นะครับโดยเฉพาะท่านผู้นำทุกฝ่ายท่านนายกครับท่านนายกนั้นเป็นคนที่ผมถึงแม้จะได้สัมผัสกันครับท่านเป็นนายกผู้หญิงด้วยครับผมไปมาหลายแห่งเพิ่งเจอที่นี่คนคนแรกนะอาจจะมีที่อื่นด้วยแต่ที่นราธิวาสผมเพิ่งเจอท่านนายกคนแรกเลยครับที่เป็นผู้หญิงเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจก็เลยถามอาจารย์ว่าใช่หรือเปล่านะครับยินดีนะครับยินดีมากท่านแสดงว่าท่านต้องมีฝีมือ ท่านจะต้องมีความเข้มแข็ง ท่านเป็นผู้นำท่านเป็นนักบริหารผมเชื่อนะครับว่าท่านต้องมีดีอยู่ในตัวของท่านเองนะครับก็สุดท้ายขอให้การจัด กิจกรรมค่ายอาสานะครับของนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสหน่วยจัดการศึกษาสุไหงโกลกสาขาการปกครอง ท้องถิ่นนะครับ จง มีความสำเร็จนะครับให้ได้สำเร็จตามเป้าหมายที่ ที่ได้ตั้งไว้ในโครงการ ทำให้ได้ตามเป้าหมายและทุกคนจะต้องอยู่ร่วมนะครับมีกี่คนครับมีกี่คนครับขอถามอีกหน่อยหนึ่ง กี่คนครับที่เข้าค่ายกี่คนครับตอบหน่อยได้ไหมกี่คนครับ อ่ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองคนตรงนี้ยี่สิบสองตรงนู้นยี่สิบเอ็ดก็ไม่เป็นไรก็ใกล้เคียงกันนะ โอเคนะครับขอให้มีความสำเร็จนะครับแล้วก็ให้เป็นประโยชน์แก่โรงเรียนตาดีกาแห่งนี้ที่บ้านกูวาแห่งนี้อย่าทำอะไรที่มันเป็นการที่จะทำให้เจ้าของสถานที่ต้องเดือดร้อนนะครับหรือไม่สบายใจนะครับแต่อาจารย์เชื่อว่าไม่มีอยู่แล้วครับสุดท้ายขอให้อำนาจแห่งองค์อัลเลาะห์นะครับ แล้วก็อำนาจแห่งสิ่งที่ท่านทั้งหลายเคารพนับถือจงดลบันดาลประทานพรให้ท่านทั้งหลายตั้งแต่ท่านนายกท่านผู้อิหม่ามท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านกรรมการนะครับนักศึกษาทุกคนจงมีความสุขความสำเร็จตามสิ่งที่มุ่งหวังทุกประการผมขอเปิดนะครับไม่ใช่เปิดนะครับเพราะผมมาร่วมอย่างเดียวผมขอให้การทำกิจกรรมครั้งนี้จงส่งผลต่อโรงเรียนตาดีกาและมัธและมัสยิดแห่งนี้ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของชุมชนนะครับขอให้มีความสำเร็จตามที่มุ่งหวังทุกประการสวัสดีครับ
อบต.แหวง ท่านรองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสท่านผู้อำนวยการท่าน หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะคะดิฉันในฐานะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษานักศึกษาวชชการปกครองนะคะในภาคเรียนนี้ก็รู้สึก ชื่นชมนะคะนักเรียนทุกคนนักศึกษาทุกคนนะคะที่มีความตั้งใจที่จัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นนะคะ ตอนแรกที่มาตอนเช้าเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะยิ่งใหญ่นะคะเหมือนท่านเหมือนท่านรองผู้อำนวยการได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะแต่มาเนี่ยรู้สึกว่าประทับใจและทุกคนเนี่ยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ไม่อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลืมว่าเรามาที่นี่เพื่อต้องการที่จะทำจิตสาธารณะให้กับชุมชนที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจทำนะคะกิจกรรมต่างๆที่เพื่อนเราได้เอ่ยไว้เมื่อสักครู่นี้ก็ให้ประสบความสำเร็จนะคะค่ะก็ขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ อบต.แหวง
ครับสวัสดีครับ ท่านนายกองค์การบริหาร ส่วนตำบลแว้งนะครับอ่าเดี๋ยวให้แนะนำตัวนิดนึงว่าเราชื่ออะไรนะครับแล้วก็ตำแหน่งอ่า ตำแหน่งที่นี่เราเป็นนายกเนี่ยกี่ปีแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวรบกวนแนะนำชื่อนิดนึงครับ ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามณีหามะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแว้งนะคะ ก็ได้อยู่ในตำแหน่งนี้ เข้าปีที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ
สิบเอ็ดแล้ว
ค่ะ
โอ้หลาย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 สมัยแล้ว
ค่ะนั้นเป็นสมัยที่สามค่ะ
สมัยที่สามแล้วนะครับครับในการจัดงานในวันนี้นะครับของวิทยาลัยชุมชนอ่านาราธิวาสนะครับเรามีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะสำหรับกิจกรรมอาสาทำดีในวันนี้นะคะ ก็ดิฉันน่ะรู้สึกดีใจนะคะว่าเอออย่างน้อยๆคือ ในกิจกรรมเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กนั้นรู้จัก มีจิตอาสานะคะซึ่ง
ครับ
ณวันนี้จิตอาสาเป็นเรื่องที่ว่า เป็นเรื่องง่ายใกล้ตัวแต่ว่าทำยากเหลือเกินแต่ถ้าถ้าเกิดเรามีการสร้างตรงนี้นะเชื่อว่า
อ่า ทำ
จะทำให้การพัฒนาไม่ว่าจะเป็นองค์กรเล็กๆไปถึงองค์กรใหญ่ก็คือขับเคลื่อนได้ดีขึ้นนะคะ
ครับ อืมนะครับแล้วการมาทำประโยชน์ในวันนี้เนี่ยเราคาดหวังกับตัวนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนเนี่ยยังไงบ้างให้เกิดประโยชน์กับชุมชนของเรายังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็สิ่งที่คาดหวังคือจากที่ทางน้องมาติดต่อว่าจะมา สร้างจิตอาสาในพื้นที่โดยการทาสีนะคะก็หวังว่าอย่างน้อยๆเราจะมีโรงเรียนตาลิกาซึ่งเป็นโรงเรียนเก่าๆนะคะ
ครับ
มาจาก มีการพัฒนาเป็นโรง มีสีตามที่น้องเขา
มีสีขึ้นมีการพัฒนาขึ้นมีการปรับปรุงขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างน้อยก็เป็นการ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในห้องเรียนน้องๆที่เรียนในตาลิกาก็จะทำให้เขามี คือ ยังไงอะ
มีอ่ามีการปรับปรุงขึ้นแล้วก็มีบรรยากาศในการเรียนรู้
ทำ ค่ะมีบรรยากาศในการเรียนรู้ที่ดีขึ้นค่ะ
อ่าที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
การมาจิตอาสาของอ่านักเรียนวิทยาลัยชุมชน นราธิวาสนะครับ ในวันนี้นะครับมา ทำอ่าการพัฒนานะครับโรงเรียนตาดิกานะครับ ในวันนี้นะครับ ประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยกับชุมชนเนี่ยนายกคาดว่าจะเอาจิตอาสาของนักเรียนในตรงนี้ไปต่อยอดให้ในการพัฒนาชุมชนได้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ แน่นอนค่ะ จิตอาสาในที่มีต่อชุมชนในครั้งนี้ก็ทำให้เกิดการพัฒนาขึ้นนะคะแล้วก็สิ่งที่
ครับ
เกิดขึ้นอีกก็คืออย่างน้อยๆน้องๆตาดิกาที่มาอยู่ในงานในครั้งนี้เขาก็รู้จักในเรื่องของการให้แล้วก็น้อง
อืม
ผู้ใหญ่ชุมชนที่เป็นรุ่นน้องก็สามารถที่ได้ดูเป็นแบบอย่างว่าเรานั้นคือนอกจากเราเรียนในห้องเรียนแล้วเราจะต้องมีการ เรียน
ออกมาข้างนอกออกมาเรียนรู้
ค่ะนอก ค่ะค่ะมันไม่ใช่อยู่เฉพาะในห้องเรียนค่ะ
อ๋อนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือการให้นั่นเองค่ะ
นะครับการให้การให้การบริจาคการทำทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับการให้เนี่ยถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ดีมากค่ะ
<laughs> ดีมากทำให้ชุมชนของเราหมู่บ้านของเรามีการพัฒนาไม่จำเป็นจะต้องมีโครงการมาลงงบประมาณเยอะแยะนะครับ
ใช่ใช่
เพียงแต่เรามีจิตอาสาร่วมกันพัฒนาชุมชนนะครับ ให้ให้เป็นชุมชนที่น่าอยู่และมีความสุขนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณท่านนายกมากครับในการมาให้ความคิดเห็นในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าสวัสดีครับต้นหม่ำครับอ่าผมอาจารย์จักรพันธ์นะครับอ่าวันนี้นะครับเดี๋ยวให้อ่าวันนี้มาแสดงความคิดเห็นกันนิดนึงนะครับมาคุยกันนิดนึงเกี่ยวกับการมาจิตอาสาของนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสนะครับก่อนอื่นให้ต้นหม่ำแนะนำตัวนิดนึงว่าชื่ออะไรนะครับแล้วเรามีหน้าที่ทำอะไรในอ่าในชุมชนนี้ครับเชิญครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมนายซันมีมาเละ ซึ่งเป็นอิหมัมมัสยิดบ้านกูวาหมู่ห้าตำบลแวงอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสซึ่งมีหน้าที่ในการนำ ทางศาสนาครับ
ครับในการมาทำกิจกรรมจิตอาสาในวันนี้เนี่ย ทาง โรงเรียนตาติกาที่นี่ใช่ไหมครับโรงเรียนตาติกานะครับตรงนี้มี วัตถุประสงค์ยังไงบ้างกับการมาร่วมจิตอาสาในวันนี้ครับ
ก็ก่อนอื่นผมขอ ยินดีต้อนรับ คณะนักศึกษาทุกท่านนะครับ และก็ ทางตาดิกาขอบคุณมากๆ
ครับ
ครับซึ่งเป็นโครงการที่มีประโยชน์และก็เป็นความความหวังของของตาดิกาของเราในการทาสีแต่เนื่องจากเราขาดงบประมาณ
อ่า ครับ
เราจำเป็นต้องชะลอไว้ก่อนแต่นี้ก็
อ๋อครับครับ
ครับ ก็เป็นโชคดีของพวกเราทุกคนนะ
ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ดี
ครับก็เรื่องดีมากครับ
ในการที่วิทยาลัยชุมชนของเราเนี่ยมาพัฒนาร่วมกับโรงเรียนตาติกาตรงนี้นะครับ การมาร่วมพัฒนาในวันนี้เนี่ย ทางทางโรงเรียนตาติกามีความยินดีใช่ไหมครับเป็นมีความยินดีในการมาร่วมตรงนี้
ครับครับ
แล้วทางโรงเรียนตาติกาเนี่ยโต้ยหม่ำ มีความคาดหวังยังไงกับการมาร่วมในครั้งนี้บ้างครับ
ครับผมอยากจะให้โครงการนี้ มีต่อเนื่องและก็พยายาม
ครับ
เชื่อมโยงกับชาวบ้านให้มากขึ้นกว่ากว่าเดิมครับ
อ๋อครับก็ตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะทำให้มีการเชื่อมโยงมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะครับระหว่างชุมชนกับทางวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสตรงนี้นะครับในการลงมาพัฒนาตรงนี้นะครับผมก็ขอ ขอบคุณต้นหม่ำมากนะครับในการมาแสดงความคิดเห็นตรงนี้นะครับครับขอบคุณมากครับ อ่าครับสวัสดีครับผมอาจารย์จักรพันธ์นะครับอ่าวันนี้มารายการรอบรั้วนะครับวันนี้มาคุยแสดงความคิดเห็นนะครับเกี่ยวกับการมาโครงการจิตอาสานะครับเดี๋ยวให้นักศึกษาแนะนำตัวนิดนึงว่าเราชื่ออะไรเราอยู่สาขาอะไรครับเชิญครับ
ครับ ผมชื่อนายมูฮัมหมัดยากุบนะครับ
ครับ
นักศึกษาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสหน่วยจัด อำเภอสุไหงโกลกนะครับ
อ่า ปี
ปีห้าหกนะครับ
ปีห้าหกนะครับอ่า
ครับ เรามาทำกิจกรรม นี้ จำนวน
ทั้งหมด
ยี่สิบสอง คน
ยี่สิบสองคนนะครับมาทำมาร่วมกิจกรรมจิตอาสาในวันนี้ยี่สิบสองคนนะครับแล้วการ
ครับ
การวางแผนของเราตั้งแต่แรก ก่อนทำโครงการจิตอาสาเนี่ยทำไมเราถึงเลือกที่นี่ครับ
อ๋อเนื่องจากว่า เรามีการสำรวจข้อมูลก่อนลงพื้นที่นะครับเราก็ได้มีการแบ่งหน้าที่ให้ว่าให้นักศึกษาทุกคนนั้น
ครับ อ๋อครับ ครับ
ลงพื้นที่เพื่อสำรวจ ว่าหมู่บ้านไหนที่ว่ามีความต้องการที่จะขอความช่วยเหลือ
มากที่สุด
มากที่สุด
นะครับ
แล้ว ก็มีการเสนอของนักศึกษาทุกคนคือว่า
ครับ
ได้ลงได้มีการลงมติว่าหมู่บ้านนี้มีความเหมาะสมที่ว่าเราจะเอามาทำกิจกรรมครับ
อ๋อนะครับเพราะว่า จำเป็นจะต้องที่จะมาพัฒนานะครับมาพัฒนาแล้วโดยการร่วมจิตอาสาของเรานะครับเราร่วมกับรู้สึกว่าจะมีรุ่นน้องด้วยใช่ไหมครับ
อืมครับ
มีรุ่นน้องด้วยแล้วการวางแผนเนี่ยกี่วันได้
การวางแผนของเราก่อนถึงกำหนดการของโครงการนี้เกิดขึ้นครับเรามีการวางแผน
ครับ
เดือน
เดือนกว่า
เอ่อเดือนมีนา
เดือนมีนาวางแผนเดือนมีนาแล้วมาเดือนเมษา
มีนา ครับ ครับ
นะครับ ก็เริ่มเริ่มโครงการ เรามาทำอะไรในวันนี้ครับ
เรามีการเราวันนี้เรามี การทาสีของ
มีการทาสี
ตัว มีการทาสีของตัวอาคารของโรงเรียนตาริกา
อ่า ตัวอาคาร ของโรงเรียนตาดิกาทั้งหลังเลยนะครับ
ทั้งหลังเลย ครับ แล้วก็มีกิจกรรมปลูกผัก
ปลูกผักด้วยปลูกผักเศรษฐกิจพอเพียง
ดีครับอ่า ครับ
นะครับ
เป็นเป็นกิจกรรมที่ว่าปลูกผักเพื่อตกแต่ง อ่า
อ๋อ ปลูกผักเพื่ออ่าตกแต่งอาคารนะครับบรรยากาศรอบๆข้างนะครับ
มีการอ่า อ่าครับ บรรยากาศ
โรงเรียนนะครับ แล้วผลที่เกิดขึ้นจากการทำจิตอาสาในวันนี้เนี่ย เราคาดหวังอะไรกับกลุ่มจิตอาสาของกลุ่มเราในวันนี้บ้างครับ
ความคาดหวัง
ครับ
ของโครงการของเรา
ครับ
ในวันนี้คืออยากจะให้นักศึกษาทุกคนนั้น ตระหนักถึง ปัญหาของชุมชน
อืม ครับครับ
ครับ
มีความตระหนักถึงปัญหาของชุมชนแล้วยังไงต่อครับ
เพื่อเรา จะใช้ ในการช่วยเหลือ ในด้านของนักศึกษาที่มีความสามารถ ต่างๆนะครับ
ครับ
จากที่ได้มีการเรียนนะครับเราก็นำไปใช้ สู่ชุมชน ที่ขอความช่วยเหลือ
อ๋อนะครับ
นะครับ
ก็คือว่าการมาจิตอาสาในวันนี้นะครับ ก็ทุกคนก็มีจิตใจนะครับ ที่จะมุ่งมั่นมาพัฒนาชุมชนนะครับ ให้ชุมชนของเรานี่ดีขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็โรงเรียนตาดิกานะครับ มีบรรยากาศในการเรียนรู้
ครับ
ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ และวันนี้ก็ทุกคนก็มีจิตใจสามัคคีกันนะครับ
ครับ
ร่วมกันในการทำจิตอาสาในวันนี้ครับ ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่มาแสดงความคิดเห็นในวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ความฝันของฉันเริ่มต้นจากถั่วงอก
มืออะไรจู้
ทำไมถั่วงอกร้านนั้นขายดีจังเลยอ่ะแม่
ก็ในตลาดมีอยู่ร้านเดียวนี่
งั้นเรามาปลูกถั่วงอกขายกันดีไหม
ก็ลองดู นี่ อืมไอตัวเร็วๆเหมือนถั่วงอกนะเราอะ ไม่เป็นไร ลองปลูกใหม่ดู การปลูกถั่วงอก
การปลูกถั่ว
แม่จบแค่ป สี่ มีความรู้แค่พออ่านออกเขียนได้ แต่แม่ชอบที่จะแก้ปัญหา
จะได้ผลลัพธ์
ก็ลองดู
แม่เป็นอะไรร้องไห้ทำไม
อะไร ไม่ได้ลองหืม
แม่
อ่ะอีกรอบนึงอีกรอบนึง เอาแล้วนะ
มันจะได้ผลเหรอแม่
ก็ลองดูนะ
คำว่าลองดูของแม่นี่แหละ เป็นปุ๋ยอย่างดีที่คอยบำรุงรากของความอยากรู้ อยากทดลองของฉันให้งอกงาม ไม่มีวันสิ้นสุด
เธอลองมาปลูกอย่างอื่นดูไหม
กำลังดู
ดรเนตรนภาแซ่หลี ได้รับทุนจากโครงการสานรักจนจบปริญญาตรี ปัจจุบันทำวิจัยอยู่ที่ประเทศสวีเดน แรงบันดาลใจจากครอบครัวสร้างการเรียนรู้ที่ไม่รู้จบ สานรักจาก เอ ไอ เอส
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาริสานิแวค่ะ เรียนปกเรียนประถมวัยแว้งค่ะ หน่วยจัดสุไหงโกลกค่ะ
ครับแล้วปัจจุบันนี้เราทำงานหรือว่าประกอบอาชีพอะไรครับ
อยู่บ้านช่วยครอบครัวค่ะ
อ๋อช่วยที่บ้านนะครับทำงานบ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้เรามีความพร้อมอย่างไรครับในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
สำหรับดิฉันนั้นเรื่องภาษาค่ะ
เรื่องภาษาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ความพร้อมของเราภาษาเนี่ยเป็นยังไงภาษาที่เราอยู่ใกล้กับอ่าประชาคมอาเซียนก็คือประเทศมาเลเซีย
มาเลเซียค่ะ
อ่าความพร้อมทางด้านภาษาเนี่ยภาษาอะไรครับ
ภาษาท้องถิ่นแล้วก็ภาษากลางได้ค่ะพอพูดได้ค่ะ
ภาษา อ๋อภาษาท้องถิ่นภาษากลางก็คือมาเลเซียนี่ก็ภาษามาลายูกลางใช่ไหมครับ
ค่ะ มาลายูกลางค่ะ
อ๋อครับเขาใช้ภาษามาลายูกลางในการสื่อสารนะครับแล้วเรามีความคิดอย่างไรในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ครับ
ก็ดีค่ะอาสาอาสามารถอ่าเรื่องธุรกิจก็ได้
เรื่องธุรกิจอ่า
อ่า
ธุรกิจเนี่ยเราอยู่ที่อ่าอำเภอสุไหงโกลกนึงเนี่ย เราคิดว่าธุรกิจอะไรที่พอจะสนับสนุนให้เรามีเศรษฐกิจร่วมกันกับเขาบ้างครับ
อาหารค่ะ
อาหารใช่ไหมครับอาหารนี่อาหารประเภทไหนครับ
ค่ะร้านอาหาร ก็ต้มยำของประเทศไทยที่ขึ้นชื่อค่ะ
ต้มยำ ต้มยำต้มยำกุ้งใช่ไหมครับก็คือเป็นอาหารตามร้านอาหารนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วอะไรอีกครับนอกจากต้มยำกุ้งแล้ว
อ่า
ซุปซุปมีไหมซุปซุปกับไข่เจียว
ก็มีค่ะ
นะครับรู้สึกว่า
แกงแกง
ทางภาคใต้ตอนล่างนี้จะนิยมนิยมกันนะครับแกงนี่เป็นแกงอะไรครับ
แกงค่ะ แกงกะทิ
แกงกะทิใช่ไหมครับแกงเนื้อแกงไก่อะไรมันอ๋อแกงกะหรี่ใช่ไหมครับ
ค่ะกะหรี่ ค่ะ นะคะ
อ๋อเป็นที่ถูกปากถูกใจของอ่าคนมาเลเซียนะครับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับอ่านี่ก็เป็นความคิดเห็นนะครับในเกี่ยวกับเรื่องอาหารนะครับครับผมขอขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ อาหาร ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับภาพบรรยากาศที่เรานำมาฝากท่านท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ เห็นไหมคะว่าน้องๆของเรานะคะ มีความสามัคคีในการมีความสามัคคีแล้วก็มีจิตอาสาในการพัฒนาชุมชนด้วยค่ะ เราก็ขอฝากความประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ ว่าในวันที่วันที่ สิบ มิถุนายนนี้นะคะ ทางวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสค่ะจะจัดพิธีประสาทอนุปริญญานะคะ ที่ศูนย์การศึกษาพัฒนาพิกุลทองนะคะถ้ายังไงก็ขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านไปร่วมงานด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสัปดาห์หน้าเราจะพากันที่ไหนต้องติดตามชมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ